ทางไปถ่ายไม่ชัด
ไม่สวย
กราบเรียนท่านถาวร กุลโชติ
นางสาวจิรัชยาพร รณเรืองฤทธิ์นะครับ นักวิชาการ
กล่าวโดยได้ดำเนินการจัดงานสหกรณ์ไทยช่วยคนไทยลดค่าครองชีพในสี่ภาค เพื่อจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้า
ช่วยเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเรื่องผลิตเรื่องบริโภคการค้า บริการต่างๆซึ่งก็มีการยอมรับว่าสหกรณ์นั้นมีบทบาทมากนะครับ และทุกวันนี้
กิจกรรมขายสินค้าเพื่อลดค่าครองชีพกับพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ และช่วงนี้ก็ให้ท่านประธาน นะครับก่อนอื่นก็ขอ เรียนทางมาถึงแล้วนะครับเราจะขอประกอบพิธีในช่วง
แล้วเราจะได้ไปดูถ่ายสวยๆหน่อย
นะครับก็ลองไปดูกันหวังว่าท่านที่มาขายก็คงจะได้ประสบความสำเร็จนะฮะขอให้ เป็นประจำวัตถุจากทั่วประเทศ สามสิบ จังหวัด เก้าสิบ บูธ นี่ผมก็จะไปดูว่าแกงพุงปลาอยู่ตรงไหน นะส้มแขกอยู่ตรงไหน
ครับขออนุญาตนะครับ สหกรณ์ไทยช่วยคนไทยลดค่าครองชีพนะครับเป็นสัญลักษณ์ให้ทราบว่าตอนนี้สหกรณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับได้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับงานวันที่สองถึงวันที่ห้ากลับบ้านได้นะครับแล้วก็ช่วยกระซิบกระซาบบอกต่อๆกันด้วยนะครับว่าในงานสหกรณ์ไทยช่วยคนไทยลดค่าครองชีพมีสินค้ามาจากหลากหลายนะครับทางสหกรณ์แต่ละจังหวัดนะครับได้ส่งราคาเป็นธรรมนะครับไม่แพงนะครับเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐาน หลายๆจังหวัดที่นำสินค้ามานะครับจังหวัดสุรินทร์เราไม่มีนะครับ
ครับอย่างที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับ บูธกันเลยทีเดียว
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นบูธของ ประโคนชัย
ประโคนชัยนะครับแน่นอนครับ
ครับปลาสลิดกุนเชียงปลาสลิด มาจากบางบ่อ
สุรินทร์เรากินแต่กุนเชียงหมูวันนี้มากินกุนเชียงปลาสลิด
ถือว่าเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ One ตำบล One Product ของประเทศไทยเราเลยนะครับนอกจากนี้ยังมีสินค้าอีกหลายต่อหลายชนิด
ครับ
ก็น่าสนใจครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ มีคุณภาพ อร่อยมาจากปากใต้ก็มีจากภาคเหนือก็มีอีสานเราก็เยอะ นะครับภาคกลางก็มีก็เชิญท่าน มาเลือก เลือกซื้อ สหกรณ์ มาถึงบ้านแล้วนะครับเอาของมาจำหน่าย ก็ทราบว่ามีทางหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ได้ให้ตัดคูปองส่วนลดมูลค่า สิบเปอร์เซ็นต์ มาซื้อในงานนี้ นะครับก็มีบูธขายของ ทางหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ด้วยก็ก็น่าสนใจครับมีทั้งอะไรน้ำปลา
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์นำโดยท่านณรงค์พลครับ
ของสมาชิกและชุมชนดำเนิน
จัดงานในลักษณะดังกล่าวทุกจังหวัดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่าครองชีพให้กับประชาชนกรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้มอบ
ในนามของชาวสหกรณ์ในจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าขณะนี้นะครับรัฐบาลนะครับโดยนโยบายรัฐบาลมอบให้กระทรวงเกษตรและกรมส่งเสริมสหกรณ์ นำมาดำเนินการจัดโครงการนะครับสหกรณ์ไทย ช่วยคนไทยลดค่าครองชีพเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจอันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีแต่ว่าเพื่อจะทำอย่างไรให้กับประชาชนจะได้มีโอกาสได้ซื้อสินค้าหลากหลายที่มาบริการถึงที่
สินค้าราคาหนึ่งร้อยบาทท่านมาซื้อได้เพียง
เก้าสิบบาทเท่านั้น
เก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับไม่จำกัดจำนวนด้วยนะครับ ท่านเอามากี่ใบก็ลด